สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นะครับผม trainer ในตำนานนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาวิเคราะห์อะไรกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งในนกในตำนานถูกปล่อยตัวออกมาแล้วครับผมนั่นก็คือเจ้าไฟเยอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะออกไปล่าออกไปจับมันเนี่ยเราก็ต้องมา research วิเคราะห์ข้อมูลกันนิดนึงนะครับผมอย่างที่สุภาษิตเขากล่าวไว้นะครับผมรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะครับผมแต่ว่าจับ100 ครั้งก็อาจจะได้สัก 10-20 ครั้งเนี่ยก็บุญแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมา research ไอ้นกไฟเยอร์ตัวนี้แบบสั้นๆแบบรวดเร็วแล้วกันนะผมเผื่อจะเป็นสาระเป็นประโยชน์กับใครว่าอีนกตัวเนี้ยเราควรจะจัดมอนอะไรไปสู้กับมันมีเทคนิคในการจับอะไรให้มันมีโอกาสจับได้ง่ายขึ้นเพิ่มโอกาสการโยนบอลติดได้ง่ายขึ้นนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมขอทำแบบหยาบๆเลยแล้วกันนะฮะมาโอเคก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับมันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าไฟเยอร์เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Moltres นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าไฟเยอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในนกในตำนานซึ่ง status เนี่ยมันก็สูงตามความเป็นตำนานของมันแหละซึ่งถ้าเลี้ยงจนสุดเนี่ย IV 100เนี่ย Max CP ของมันจะอยู่ที่ 3,272 นะครับผมก็ยังไม่ถือว่าเยอะจนเวอร์นะครับผมเพราะก็ยังมีพวกไคริวบากิลาสอะไรที่มันเป็นมอนธรรมดาแต่ CP สูงกว่าก็ยังมีอยู่นะครับผมซึ่งไอ้เจ้า Moltres เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นสาย Attack เน้นๆนะครับผมเพราะมันมี Attack ที่สูงเป็นอันดับ 9 ของเกมซึ่งไอ้ Moltres เนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟกับธาตุบินนะครับผมเนี่ยสำคัญเพราะว่าเวลาเราจะจัดมอนอะไรไปสู้กับมันเนี่ยเราต้องดูธาตุมันก่อนเพื่อที่เราจะได้จัดมอนที่ชนะทางไปสู้กับมันนะครับผมซึ่งพอเราเห็นธาตุปุ๊บเราก็ไปดูนี่เลยครับผมตารางธาตุ monster นะครับผมเมื่อตะกี้ใช่ไหมเราดูก่อนเลยว่า monster ธาตุไฟเนี่ยมันแพ้ธาตุอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับผมธาตุ water เราอาจจะจัดมอนธาตุน้ำโหดๆที่มันมี skill ได Hydro Pump Water Gun ไปสู้อย่างพวก gyarados คาแม็กหรือว่าอีวุยธาตุน้ำชาวเวอร์ไปสู้ก็ได้นะผมส่วนอันที่2ก็เป็นธาตุพื้นดินครับผมแล้วก็ธาตุหินนะฮะก็จะเป็นพวกมอนประเภทคาบูโตออมสตาร์หรือว่าจะเป็นมอนสุดฮิตอย่างเจ้าบากิลาสก็ยังเอาไปสู้ได้นะผมหรือว่าเจ้าโกโลเนียตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้หาไปสู้นะฮะส่วนต่อมาก็คือธาตุบินใช่ไหมธาตุบินเนี่ยมันจะแพ้ Electric คูณ2ธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำแข็งก็คูณ2เช่นกันแต่ว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยผมไม่แนะนำให้จัดไปสู้เท่าไหร่นะเพราะว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันแพ้ธาตุไฟสมมุติเราเอาธาตุน้ำแข็งเนี่ยกะเอาลาปาสไปบวกเจ้า Moltres หรือเจ้าไฟเยอร์เนี่ยใช่ป่ะลาปาสเนี่ยมันก็จะตีไฟเยอร์ได้แรงก็จริงแต่ว่าไฟเยอร์เนี่ยมันตีกับลาปาสของเราเนี่ยมันก็จะแรงเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น monster ที่ผมแนะนำให้เอาไปสู้กับไฟเยอร์แล้วเป็นตัวที่สามารถปั้นได้ยาวๆ คุ้มค่าแก่ค่า Stardust ที่เสียไปเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าพวกธาตุหินกับธาตุดินนะครับผม นี่คือตัวแรกครับผมเจ้าโกโลเนียนะฮะ ซึ่งไอตัวนี้เป็นธาตุหินกับธาตุดิน ซึ่งมี skill ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมสำหรับ skill แรกเนี่ยก็จะเป็น Rock Throw skill ที่ 2 ก็เป็น Stone Edge นะครับผมโอเค ตัวแรกคือโกโลเนียนะฮะส่วนตัวที่2เนี่ยนี่ครับผมเจ้าไลดอนนะครับผมตัวนี้ก็โอเคเหมือนกันใช้ได้หลายสถานการณ์นะฮะ CP สูงด้วยสามารถปั้นได้ยาวๆ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นเจ้าออมสตาร์นั่นเองนะครับผม CP อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่ามันชนะทางเจ้าไฟเยอร์ทั้ง 2 ทางเนี่ยนะผมทั้งธาตุหินธาตุน้ำเลยนะฮะส่วนตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำให้เอาไปสู้กับเจ้าไฟเยอร์นั่นก็คือเจ้าบากิลาสนั่นเองนะผมเนื่องจากว่ามันชนะธาตุแล้วก็มี skill ที่สามารถตีได้แรงแล้วก็ base stat ค่อนข้างจะสูงนะผมจะเห็นได้ว่า CP ของมันเนี่ยสูงซะยิ่งกว่าเจ้าไฟเยอร์ซะอีกนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะก็สำหรับ monster ที่แนะนำเนี่ยก็เป็นธาตุพื้นดินกับธาตุหินแล้วก็ชนิด monster เนี่ยผมก็ลองแนะนำไปแล้วนะฮะส่วนเทคนิคในการจับติดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยผมก็แบ่งเป็น 5 ข้อหลักๆ แล้วกันนะผมฟังเอาความรู้แล้วกันนะฮะข้อแรกเนี่ยก็คือ medal ครับผมนั่นก็คือไอเหรียญสีทองทองอ่ะเวลาเราที่เราได้มาจากการจับ monster ชนิดนั้นๆ จนถึงระดับหนึ่งเราก็จะได้เหรียญทองมา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราจับมอนได้ง่ายขึ้น อย่างที่ 2 เลยก็คือ Golden Berry ครับผมไอ้ Golden Berry เนี่ยทุกคนอย่าไปคิดว่ามันเพิ่มน้อยด้วยจริง ๆ มันเพิ่มเยอะมากครับผมไอ้ Golden Berry เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น 10%หลาย 10%เลยก็ว่าได้ตามนั้นนะฮะบางคนอาจจะใช้กล้วยใช้นู่นใช้นี่ให้โปเกมอนมันไม่บินไปบินมาบินเข้าบินออกจนจับยากใช่ป่ะแต่ว่าแนะนำให้ใช้ Golden Berry ครับผมมันเพิ่มโอกาสเปอร์เซ็นต์การจับแบบเยอะจนคุ้มจนต้องใช้จริงๆอ่ะตามนั้นนะฮะส่วนข้อที่ 3 นั่นก็คือการโยนให้ติด Great หรือว่าติด Excellent นะครับผมอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่จริงๆ ถ้าไม่ถึง Excellent เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เอา Great ละกันนะผมเพราะว่าถ้า Excellent จริงๆเนี่ยวงมันจะเล็กแล้วมันจะโยนยาก ซึ่งบางทีถ้าไม่ได้ Excellent เนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะฮะจริงๆแค่ Great ขึ้นไปเนี่ยก็โอเคแล้วครับผมเอาตามฝีมือของแต่ละคนเนี่ยเนอะอย่างที่ 4 คือการโยน Curve Ball ครับผมนี่คือสิ่งที่ trainer หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปนะผมตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเพิ่ม rate จับอะไรหรอกแต่ว่ามันเพิ่มจริงๆครับผมทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Curve Ball คืออะไรโยนยังไงเนี่ยลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม channel ผมมีสอนอยู่นะฮะมันเพิ่มได้จริงๆ ถ้าโยนได้ก็โยนเถอะครับผมตามนั้นนะฮะอย่างที่บอกเอา Great ก็พออย่างที่ 5 เนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือต้องดวงครับผม ถ้าดวงไม่มีเนี่ยต่อให้โยน 4 ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยเป๊ะยังไงมันก็จับไม่ได้ครับผมอย่างที่ 5 เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยพึ่งดวงอย่างเดียวตามนั้นนะฮะก็ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะเทคนิคในการเพิ่มโอกาสการจับมอนให้ได้มากที่สุดนะฮะซึ่งผมก็ลองเอาไปปฏิบัติแล้วมันก็ผลก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะก็อย่างอีเวนท์ที่ผ่านมาเนี่ยลูเกียเนี่ยผมจับไปประมาณ 20 ตัวนิดๆนะครับผมก็ จับมาได้ประมาณสัก 10 ตัว ก็ถือว่าประมาณ 40-50% นะเนอะก็อยากจะเอา trick ที่ผมได้ใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะสำลิดผลเนี่ยมาแชร์มาบอกให้ได้เป็นความรู้ประโยชน์กันนะฮะออกล่าก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนอย่าประมาทครับผมยังไงก็ใครจะออกล่าก็ขอให้จับได้ตัวดีๆขอให้จับให้ได้ IV โดนๆแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe แล้วก็ช่วยผมแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะออกไปล่าแล้วเดี๋ยวทำคลิปมาให้ได้ดูกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปละเด้อบ๊ายบายเจอกันไฟเยอร์